สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ มาซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์อีกตัวหนึ่ง นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น กริดแดง Suoer นะครับ เพราะว่ากล่องใหญ่ หน่อยหนึ่งนะฮะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ เดาเอา เดี๋ยวลองแกะดูนะครับ อันนี้นะครับเขาก็ เขียนโน้ตมาว่าไฟเขียวไม่ขึ้นนะครับ เป็นกริด ไท Suoer สีแดงนะครับ อันนี้เป็น อ่าเซ็นเซอร์ ชื่อร้านเข้าหน่อยหนึ่งนะฮะ ก็แพ็คมา คือ น่าจะไปแพ็คที่ขนส่งนะฮะ แพ็ค บางไปนิดนึงนะครับทำให้ ฐานเบี้ยวนะฮะเกิดการกระแทกในการขนส่ง ฝั่งนี้ก็เบี้ยวนะครับ นี่นะฮะ เวลาแพ็คเนี่ยเราต้องแพ็คเองนะครับ แพ็คส่งมา เราต้องแพ็คเองให้แน่นหนา ถ้าไปแพ็คที่ขนส่งเนี่ยนะฮะ อุปกรณ์ในการแพ็ค อาจจะไม่ค่อยมีนะครับ ทำให้การแพ็ค พัสดุ มันไม่แน่นหนานะครับ พอไม่แน่นหนา ในการขนส่งก็จะเกิดความเสียหายนะครับ อ่ะนี่นะครับ ก็อันนี้ไม่รู้ว่าเกิดจากขนส่งหรือเปล่านะ เพราะว่ามันมีรอย มันมันเยินออกนะฮะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราแกะดูภายในตัวเครื่องกันนะครับ อันดับแรก ตรวจเช็คฟิวส์ก่อนนะฮะว่าฟิวส์ขาดหรือเปล่าก็น่าจะขาดนั่นแหละนะครับ ฟิวส์ขาดนะครับเพราะว่าไฟเขียวไม่ขึ้นไม่ run ก็ ฟิวส์ขาดก็แสดงว่า MOSFET ช็อตนะฮะ MOSFET ทางฝั่ง AC ช็อตนะครับก็ลองถอดดูกัน ครับก็ ฝุ่น ค่อนข้าง ฝุ่นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะ ก็การใช้งานต้องถอดออกมา ทำความสะอาดบ้างนะครับถ้าไม่ถอดมันฝุ่นมันเยอะก็ อาจจะเป็นสาเหตุทำให้ มันเกิดความเสียหายได้นะครับ เดี๋ยวเราลื้อกันเลยนะฮะ อาการ ฟิวส์ขาด MOSFET ช็อต แน่นอนนะครับ ครับก็ตรวจเช็ค เบื้องต้นนะฮะ เจอ MOSFET ช็อตสองตัวนะครับก็คือตัวนี้กับตัวนี้ นะครับเดี๋ยว ลองถอดออกมาวัดข้างนอกดูอีกทีหนึ่ง ครับก็ MOSFET ช็อตสองตัวนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยน MOSFET กันดู ครับก็เปลี่ยน MOSFET แล้วนะฮะสองตัวนะครับมาทดสอบกันดู นะครับเบื้องต้นทดสอบจ่ายไฟ AC เข้าดูก่อนดูว่า ทางฝั่ง AC นะครับหลังจากที่เราเปลี่ยน MOSFET ไปแล้วเนี่ย มันมีอะไรช็อตอยู่อีกหรือเปล่านะครับก็จ่ายไฟเข้าไปผ่านหลอดไฟ นะครับถ้ามันมีอุปกรณ์ช็อต หรือว่าทางฝั่ง AC ยังช็อตอยู่นะฮะเรา on breaker ขึ้นหลอดไฟอันนี้จะติดนะครับ อันนี้ on breaker ขึ้นไปแล้วนะครับหลอดไฟไม่ติดนะครับ ก็แสดงว่ามันไม่ช็อตแล้วนะฮะ ไม่ช็อตแล้ว ลำดับต่อไปนะครับวัดสัญญาณ นะครับก็ หลังจากที่เราเปลี่ยน MOSFET เนี่ยนะฮะหรือว่าซ่อมอุปกรณ์ทางฝั่ง AC เนี่ยนะครับเราก็ต้องวัดสัญญาณที่ตัว MOSFET ทุกครั้งที่ที่เปลี่ยนหรือว่าที่ซ่อมนะครับเพื่อดูรูปแบบรูปคลื่นสัญญาณ นะครับว่า มันปกติหรือเปล่านะครับอันนี้ผมวัด MOSFET ตัวที่หนึ่งก่อน นะครับ on breaker นะครับ นี่นะครับรูปคลื่นสัญญาณจะต้องเป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมนะครับ ความถี่อยู่ที่ห้าสิบเฮิรตซ์นะฮะนี่วัดได้สี่สิบเก้านะครับ วี พี พี สิบสองโวลต์นะฮะ สิบสองจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ อ่าโอเคสัญญาณปกติวัดตัวต่อไปนะครับ ตัวที่ สอง on breaker นะครับ ตัวที่สองสัญญาณ ก็ปกตินะครับความถี่ห้าสิบเฮิรตซ์สัญญาณสี่เหลี่ยม วี พี พี สิบสองจุดห้า นะครับ off breaker วัดตัวต่อไปนะฮะตัวที่ ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามสัญญาณไม่ปกตินะครับ วี พี พี อยู่ที่ หกจุดสี่ นะฮะสัญญาณ รูปคลื่นออกมาแบบนี้ไม่ปกตินะครับ ก็แสดงว่า น่าจะมีปัญหาที่ Zener Diode สิบสอง โวลต์นะครับมันอาจจะรั่วนะฮะเมื่อกี้ผมก็วัดไม่ดี นะครับ ไม่ได้วัดอย่างละเอียดนะครับลองดูตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สี่นะฮะ ตัวที่สี่สัญญาณปกตินะครับ ความถี่ห้าสิบเฮิรตซ์ วี พี พี อยู่ที่ สิบสามจุดสี่ นะฮะ โวลต์ peak to peak จริงๆมันไม่น่าจะเกินสิบสองเนาะ ขึ้นไปที่ สิบสามจุดสี่ ไม่มั่นใจว่า Zener Diode จะมีปัญหา ด้วยหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยว ลองเปลี่ยน Zener Diode ตัวที่สามดูก่อนนะครับเพราะว่าคิดว่าตัวที่สามเนี่ยสัญญาณมันไม่ปกตินะฮะน่าจะมีปัญหาที่ Zener Diode สิบสอง โวลต์นะครับ วัดดูอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ สัญญาณไม่ปกตินะฮะ ถ้าแบบนี้ถามว่าถ้าถ้าเราไม่มีออสซิโลสโคปนะครับ เราเปลี่ยน MOSFET ไปแล้ว เราเช็คไม่ดีนะฮะ วัดไม่ วัดไม่ละเอียดนะฮะ ไม่วัดให้ดีเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าสัญญาณตัวที่สามเนี่ยมันไม่ปกติ ใช่ไหมครับ เราก็เอาไปทดสอบ run พอทดสอบ run มันก็จะช็อตอีกนะครับ ก็ ในการซ่อมก็ บางทีมันก็ง่ายนะฮะ ถ้ามันไม่มีปัญหาตัวอื่นเราเปลี่ยน MOSFET ก็ใช้ได้เลย แต่บางทีมันก็ไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าเปลี่ยน MOSFET แล้ว มันอาจจะใช้ไม่ได้แบบกรณีนี้นะครับ มันต้องมีอุปกรณ์มีเครื่องมือในการตรวจเช็ค อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน Zener Diode นะครับ สิบสอง โวลต์แล้วลองมาดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ครับ ก็ตอนนี้เปลี่ยน Zener Diode เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เปลี่ยนทั้งสองตัวเลยนะฮะ นะครับ ก็จัดการเปลี่ยน ทั้งสองตัวเลย เพราะว่า ตัว ตัวที่สี่เนี่ยมันวัด โวลต์ peak to peak ได้ที่ สิบสาม กว่าๆนะฮะ ก็เลยเปลี่ยนมันซะด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองวัดสัญญาณกันดูอีกทีหนึ่งว่า เปลี่ยน Zener Diode ไปแล้วสัญญาณจะกลับมาปกติหรือยังนะครับ ดูนะฮะ โอเคนะครับ สัญญาณปกติแล้วนะฮะ MOSFET ตัวที่สามนะครับ โวลต์ วี พี พี อยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด นะครับ โอเคเรามาดูตัวที่สี่กันนะฮะ ตัวที่สี่ วี พี พี อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ก่อนเปลี่ยนไดโอดมันอยู่ที่ สิบสามจุดสี่ นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดเมื่อสักครู่นะ นะครับ ลองดูกัน สัญญาณปกตินะฮะ วี พี พี อยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่ง นะครับ แต่ Zener มันเป็น สิบสอง โวลต์นะฮะ แต่ วี พี พี มัน จริงๆมันไม่น่าจะเกิน สิบสอง ไปได้เนาะ แต่ก็ไม่แน่นะฮะ มันอาจจะผิดพลาดจากสายวัดนะครับ เพราะว่าผม ตั้งสายวัดไว้ที่ สิบเอ็กซ์ นะฮะ หรือว่าคูณสิบนะครับ สายวัดอยู่ที่คูณสิบ การวัดค่า วี พี พี หรือ วี อาร์ เอส อาจจะผิดพลาดไปนะครับ เพราะว่า มัน ค่า คูณสิบเท่า ค่าความผิดพลาดมันอาจจะสูงหน่อยนึงนะฮะ ก็โอเค เดี๋ยวลองรันดูนะครับ ผมเพิ่งมาสังเกตเห็นนะฮะว่ากริดไทอินเวอร์เตอร์ Suoer พันวัตต์ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ไม่มีจอนะครับ เพราะว่ามันไม่มี อ่า ไอตัว แจ็คเสียบ อ่าอะไรนะอ่า อาร์ เจ สี่สิบห้าเหรอ ที่เสียบสายจอตัวนี้ไม่มีนะครับ สายตรงนี้ก็ว่างอยู่นะฮะ สายเสียบจอ เพิ่งมาสังเกตเห็น เพิ่งเจอตัวแรกเหมือนกันว่าเออไอรุ่นที่ไม่มีจอมันก็มีอาจจะเป็นรุ่นแรกๆหรือเปล่าไม่มั่นใจ นะครับ อ่าเดี๋ยว test กันหน่อยนึงนะฮะ เอา switching switching ลอง test กันนิดนึง นี่นะครับจ่ายไฟ ดี ซี เข้าไปที่ สี่สิบสอง โวลต์นะครับ ก็กระแสเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ แอมป์ก็ไม่มีการช็อตใดๆทางฝั่ง converter นะครับ เบื้องต้นจะลอง on สวิตช์ดูก่อนนะฮะ ดูว่า เอ็ม ซี ยู ยังทำงานหรือเปล่านะครับ on สวิตช์แล้วนะฮะ ไฟแดงกระพริบ นะครับ ก็แสดงว่า เอ็ม ซี ยู หรือตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ยังทำงานอยู่นะครับ ปิดสวิตช์ต่อไปจะทดลอง run นะฮะ ก็ on breaker AC นะครับ แล้วก็บายพาสหลอดไฟ on เครื่องนะครับ ไฟเขียวขึ้นแล้วนะครับ ก็สามารถ run ได้แล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับ มีการดึงกระแสอยู่ที่ สาม แอมป์นะครับ มันก็จะดึงจนตัดไปนะฮะ เพราะว่า ตัว switching limit ไว้แค่ สาม แอมป์นะครับ ดึงตัดแล้วก็เริ่มใหม่นะฮะ ก็โอเคนะครับ อันนี้สามารถรันได้ แต่จะปกติหรือไม่นั้นนะครับ เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ จะนำไปทดสอบกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้ทดสอบไม่ได้แล้วมืดแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยว ประกอบให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ รอทดสอบพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง ครับก็เช้าแล้วครับนำมาทดสอบรัน ด้วยแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงที่ผมใช้เป็นแผง สามร้อยห้าสิบ วัตต์สองแผง นะครับ ตอนนี้ก็แปดโมงครึ่ง กำลังการผลิตอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าวัตต์นะฮะ เกือบสองร้อยวัตต์แล้วนะครับ
เอามาใส่นิดน้อย
นะครับ ก็สามารถรันได้นะฮะปกติ แต่ว่า แดดมันยังอ่อนอยู่นะฮะ เดี๋ยวต้องรอดู ช่วงที่ แดดแรงๆดูอีกทีแต่ว่ายังไงผมต้องรันทดสอบทิ้งไว้อยู่แล้วนะครับ ก่อนที่จะส่งกลับให้ลูกค้า กำลังการผลิตก็ออกปกตินะครับ เทียบกับตัว สีทองที่ผมใช้งานก็กำลัง การผลิตได้พอๆกันนะครับ อยู่ประมาณ ประมาณเกือบสองร้อยวัตต์แล้วตอนนี้นะฮะ ก็ช่วงแดดดีๆเนี่ยนะครับ แผงที่ผมใช้งานเนี่ย จะผลิตไฟ ได้อยู่ที่ประมาณ สี่ ร้อยถึงห้าร้อยวัตต์นะฮะ อยู่ในช่วงประมาณนี้ช่วงแดดดีๆ ช่วง สิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายโมงนะครับ ก็โอเคนะฮะ เดี๋ยวผม ทดลองรันทิ้งไว้นะครับ แต่คลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เนื้อหาในคลิป ส่วนหนึ่งส่วนใดผิดพลาด นะครับอธิบายผิด หรือว่าพูดผิด ช่วงไหนก็ต้องขออภัย เพื่อนๆไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ